ฟ้องชู้แบบสมรสเท่าเทียม ตอนนี้ก็มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว ไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรก็สามารถแต่งงานกันได้ โดยมีกฎหมายรองรับค่ะ ทั้งนี้นะคะ กฎหมายการฟ้องชู้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกันไปด้วยค่ะสำหรับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันก็ได้วางหลักไว้ว่า เมื่อศาลพิพากษาให้หย่ากัน คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทน จากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง และจากผู้ซึ่งได้รับการอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่อง หรือผู้ซึ่งเป็นเหตุแห่งการหย่านั้น และวรรคสองได้วางหลักว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งไปในทำนองชู้ หรือจากผู้ซึ่งแสดงตนโดยเปิดเผย เพื่อแสดงตนว่ามีความสัมพันธ์กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งในทำนองชู้ได้ กล่าวโดยสรุปนะคะ ก็คือว่าเป็นการแก้ไขข้อความจากเดิมที่ใช้คำว่าสามีหรือภรรยา และคำว่าชู้สาว เป็นคำว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และคำว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในทำนองชู้ ซึ่งส่งผลให้การเรียกร้องค่าทดแทนของคู่สมรสแต่ละฝ่ายเกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้น โดยไม่จำกัดเพศอีกต่อไปค่ะสุดท้ายลากันไปนะคะกับคำคมเช่นเคยค่ะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข เพศเป็นเพียงตัวหนังสือ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะครับ